โอ้กองแพงมาแล้วกองเฮ้ยมันคืออะไรอ่ะแกใส่นาฬิกา
กล้องกล้อง
เหรอ
ไว้ติดมือครับ
ติดมือ
ใส่ในนาฬิกา
เทคโนโลยีสุดยอดมาก
นี่พี่มันจะเป็นอย่างนี้พี่ถ้าว่าพี่ติดอย่างนี้ใช่ไหมพี่จะดูว่าตรงนี้กูอยู่ยังไงอะไรเงี้ยพี่ดูดิดูดินี่ฮะแล้วพี่กดถ่ายรูปพี่ก็จะเห็นรูป
อย่างนั้นเลยอ่ะ เล่นนี่เล่นกันแบบนี้เหรอนี่ของของเวียของเวไหม
อย่างเงี้ย
ป่าเวไหมของใครนะ
ฮะ
ของใครเนี่ยเอามาจากไหนเนี่ย
ขอนี่อย่างงี้เนี่ย
เหรอ
เดี๋ยวผมซื้อมา
อืม accessory นะนั่นเองเรา
อ่า วิดีโอพี่
ไม่ธรรมดา โอ้ปกติไป S สิงคโปร์ S สิงคโปร์
เอ็มเหนือพี่
S M เหรอพี่พี่พี่ใหญ่ขึ้นแล้วผมว่า
นี่เก็บใช่ไหมครับ
ถ้า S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  ยุโรป
S ไม่ L ฟินมั้ย
S ยุโรปมาได้อะพี่แต่ S S ไทยไม่ได้ละน่าจะ
ฮะ อ้าวนั่นไง
น่าจะ M
เอ็มเลยพี่ผมรู้จัก เอ็มดีกว่าพี่
M เหรอ
น้องครับออกห่างกล้องนะครับเข้าเฟรมเข้าเฟรมครับ
นี่ครับผมขอ test สี
โอเครู้วิธีใส่แล้วโง่เองอันนี้เราเปิดเราขับช้าก็ไม่ต้องปิดก็ได้เนาะ
น้องพี่เหรอพี่
ครับ สวัสดีครับเป็นการเอ่อ เสียใจนะครับของคุณปัญโย กับ Triumph Street Twin คันใหม่ครับสดๆจากห้างครับแสงอย่างนี้ถ่ายบอกได้คำเดียวว่าถ่ายรูปสวยมากรถ
บอกได้คำเดียวว่าหิมะตกครับ
สีดำเงาอย่างนี้ถ่ายกลางแดดกูก็ใส่เสื้อสีดำ ร้อนไปดิ <laughs> ช่วงแรกลองลอง test ยาวๆดูก่อนพี่แล้วก็มาลอง ลองตีโค้งอันไหนที่พี่ไม่มั่นใจก็มาหัดใหม่ ผมอยากให้พี่ได้ลองกำลังเครื่องดูก่อน เพราะว่าเมื่อกี้ไม่มีช่วงยาวให้เราได้ลอง ครับการเตรียมความพร้อมแล้วครับ เด็กแว้น คนใหม่ของเราครับ สิทธิ์พี่ไบเกอร์ครับ ช่วงคาร์ดโอเคไหมพี่ ช่วงคาร์ดช่วงคาร์ดโอเคนะ มาแล้วครับ กับการวนรอบที่สองครับคุณปัญโยครับ
อ๋อ
มั่นใจขึ้นยังพี่
พี่เลี้ยวอยู่วงเวียนเลย
ฝึกทางตรงเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ มาฝึกการยูเทิร์น คันเข้าโค้งครับ ฝึกการยูเทิร์นนะครับ
เนี่ยกำคลัตช์อีกแล้ว มันจะกลัวล้มอ่ะ
ปล่อยคลัตช์เบาๆดูพี่ ลองดู
เนี่ยเวลาเข้าโค้งจะคอยกำคลัตช์เรื่อยเลยว่ะ
ลองดูพี่เรื่อยๆ เดี๋ยวชำนาญเอง เอาจนฝ่าจะเชี่ยว พอแล้ว
สามสีเลยวะล่ะ
เอาเลย
อะไรว่าบอกสีบอลเอง
แหมมึงจะเอาสีบอลอยู่แล้วไอ้สัตว์
อ้าว
สังเกตไหมว่าโซ่อยู่ด้านขวา ด้านขวา ภารกิจคุณปัญโยนะครับ การ